สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคนเก่งค่ะ วันนี้ค่ะคุณครูก็จะมา พูดเรื่องวันนี้ วันนี้เด็กเด็กที่โรงเรียนเขามีการเลือกตั้งนะคะ ก็มีเลือกตั้งมีทีม A ทีม B ใช่ไหมใช่ไหมคะทีม A เนี่ยคือมาเลือกแต่เมื่อวานเพราะเขาจะสลับกันมาเรียนทีมทีม B เนี่ยเลือกวันนี้ ค่ะคุณครูก็อยากเอามาลงให้นักเรียนดู ว่าให้ท่านผู้ชมดูเหมือนกันแต่ว่าปรากฏว่าน้องนกกี้เขาบอกว่าคุณครูอย่าเอาคลิปเด็กมาลงเยอะเพราะว่า YouTube เขาไม่ค่อยอนุญาตอย่างนั้นคุณครูก็โอ๊ยคุณครูก็เลยแบบไม่ได้เอามาลงก็เลยนอยไปหน่อยนึง <laughs> แต่แต่เด็กพูดก็ต้องเชื่อเด็กนะคะบางทีเด็กเขาเหมือนเขามีความรู้เรื่องนี้มากกว่าเรานะคะเราก็ต้องเชื่อเด็กนะคะ แต่ว่าการทำ YouTube เนี่ยครูก็ทำไม่เป็นหรอกที่แรกเลยนะ ตั้งแต่หมูป่าติดถ้ำนั่นแหละครูทำทีนี้คุณครูก็เลยมาให้นักศึกษาฝึกสอนนะคะทำให้นักศึกษาฝึกสอนทำเก่งมากเลยค่ะนักศึกษาฝึกสอน สมัยนี้เขาจะเก่งเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเก่งแต่รุ่นครูเนี่ยก็ไม่เก่งเท่าไหร่นักศึกษาฝึกสอนเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะค่ะเนาะนักศึกษาฝึกสอนก็เป็นขวัญใจของนักเรียน <laughs> นักเรียนก็จะชอบนักศึกษาฝึกสอนนะคะเพราะสาวๆหนุ่มๆนะคะก็จะคุยกันรู้เรื่องมีอะไรก็จะเล่าให้นักศึกษาฝึกสอนเราค่ะฟังเป็นส่วนมากนะคะคุณครูก็ไปพึ่งนักศึกษาฝึกสอนเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่า วันนี้คุณครูไปตลาดมาคุณครูก็ได้หมูปิ้งมาคุณครูกินไปแล้วแหละนิดนึงแล้วคุณครูก็เลยนึกได้โอ๊ยไปเล่าเรื่องนี้ก่อนก็เลยมาเล่าค่ะนี่ค่ะหมูปิ้งครู กับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะครูอยู่บ้านคนเดียว ครูก็เลยซื้อซื้อที่ตลาดดอนขวางนะคะ ซื้อหมูปิ้ง ตับย่างก็แหนมย่างมีพริก มีถั่วฝักยาวนะคะแล้ว มากิน อยู่บ้านคนเดียวมันต้องทำกับข้าวค่ะวันนี้ เพราะคนอื่นเขาไปกรุงเทพหมด ไม่ไปครูเบื่อกรุงเทพ <laughs> กรุงเทพรถติด นั่นแหละครูเลยอดเอามาลงให้ท่านผู้ชมดูเลย แต่ว่า ก็ต้องเชื่อนะคะเราอายุมากกว่า วัยรุ่นเด็กๆเราบางอย่างบางอย่างเด็กบอกเราก็เชื่อค่ะ ก็เลยอดเอามาลงค่ะวันนี้ค่ะก็เลยไปตลาด ก็ได้ของกินมา ก็กินไปแล้วล่ะค่ะช่วงหนึ่งก็นึกได้ก็เลยเอามาเนี่ยต่อครูก็กินถั่ว กินถั่วครูก็จะกินกับแหนมแหนมย่าง กับพริกสด แล้วครูก็ซื้อถั่วมาจะตำกินกับ อะไรนะปลาทู พอดีหน้าบ้านครูมีเขามาเช่าเขาเช่าบ้านครู ทำปลาทูนึ่งเขานึ่งสดๆอร่อยมาก หน้าบ้านครู ครูก็จะไปซื้อมาตอนเช้าขายเข่งละหกสิบบาทแต่มันสดใหม่ตัวใหญ่ด้วย ครูก็เลยอดทำ YouTube เรื่องเด็กเลือกตั้งนะคะ เพราะว่าพี่นุกกี้บอกว่าคุณครูอย่าเอาเด็กมาลงเยอะเดี๋ยว YouTube จะปิดช่องว่าอย่างนั้นก็เลยต้องเชื่อเด็กนะคะผู้ใหญ่บางทีก็ต้องเชื่อเด็กนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> เด็กบางทีเขาเก่งกว่าเรานะเก่งกว่าเราบางเรื่องนะคะ ก็ต้องฟังเด็กด้วยนะคะผู้ใหญ่ค่ะนั่นแหละ นักศึกษาฝึกสอนก็น่ารักค่ะเป็นขวัญใจของเด็กๆค่ะขวัญใจครูด้วยค่ะครูชอบคุยกับเด็กๆสนุกดีค่ะ ตอนครูเป็นนักศึกษาฝึกสอนอ่ะเดี๋ยวครูจะมาเล่าให้ฟังวันหลังนะคะว่า มันสนุกยังไงมันสนุกแตกต่างสมัยนี้ยังไงนะคะแต่สมัยนี้นักศึกษาฝึกสอนก็เข้ากับเด็กได้ดีค่ะเขาน่ารักเขาก็บอกเราเวลาครูให้ทำอะไรครูก็จะให้ตังค์นักศึกษาด้วยเพราะว่า เขาก็ไม่ค่อยมีตังค์นะคะนักศึกษา เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรบางทีถ้าไม่ให้ตังค์ก็เลี้ยงข้าว นั่นแหละค่ะก็เลย อยากมาเล่าว่าอยากจะลงเด็กเลือกตั้งวันนี้เขาเลือกตั้งเสร็จแล้วได้ประธานนักเรียนเรียบร้อยแล้วแต่ทำไม่ได้ ก็เลยต้องมาพูดแบบนี้เอานะคะไปแวะตลาดกินกินข้าวไปแล้วเดี๋ยวนึกได้โอ้ยมาถ่าย วิดีโอมาเล่าสักหน่อยเถอะเพราะว่าครูก็ชอบนะคะเนี่ยชอบนี่เป็นช่องของเราเนาะ ชอบชอบมีเป็นช่องทีวีคล้ายๆทีวีของเรา อ่าตอนสมัยที่ YouTube ยังไม่เคร่งครัดกะมีคนดูสามร้อยวิวสมมุติตอนตอนหมูป่ามีคนดูสามร้อยวิว ก็ ก็ของดูคนเดียวก็เยอะอยู่มีตอนครูลงแรกๆน่ะมีคนดูคืนเดียวน่ะ สามพันเค ครูตกใจตื่นขึ้นมาปรากฏว่ามันมีลิขสิทธิ์เรื่องเพลงบอลโลกไง คุณครูเลยรีบไปลบออกนะคะ นั่นแหละก็เลยไปทำคลิปใหม่แบบสั้นๆแบบไม่มีที่เป็นลิขสิทธิ์เราก็กลัวเนาะค่ะลิขสิทธิ์ปิดช่องเรามาเราก็เสียใจเลยเราสร้างมากับเงินที่เรามีเราก็ไปจ้างนักศึกษาสอนทำให้เพราะเราทำไม่เป็นไง <laughs> จ้างนักเรียนถ่ายทำหนังสั้นเรื่องกองเชียร์หมูป่าตัดต่ออะไรอีกนะคะ ที่ครูตั้งชื่อช่องว่าออกซิเจนเลยค่ะเพราะหมูป่าติดถ้ำใช้ถังออกซิเจนใช่ไหมคะช่วย คุณครูก็เลยตั้งชื่อว่าช่องออกซิเจน ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่วัยรุ่นสั่งให้ใส่ว่าวัยรุ่นบอกว่าใส่เลยคุณครูศูนย์ศูนย์เจ็ดวัยรุ่นทันสมัยก็เลยใส่ค่ะ ก็เลยชื่อว่าช่องออกซิเจนศูนย์ศูนย์เจ็ด โอ้ยเลยอดเลยจะจะเอาอะไรมาคุยเลยทีนี้ครูก็ไม่มีอะไรจะคุยมากอะไรนะคะแต่ว่า ก็เชื่อวัยรุ่นค่ะบางทีเราอายุเยอะเราก็เชื่อเด็กเด็กบอกเราบางทีเราก็ฟังเพราะว่า สมัยเก่าสมัยนี้กับสมัยโน้นมันไม่เหมือนกันแล้วนะคะ คนรุ่นใหม่เขาก็จะมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำให้เราค่ะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ ที่มาดูคลิปครูนะคะ ครูอยากลงเด็กเลือกตั้งครูไม่ได้ลงค่ะ น่ารักมากเลยเด็กเลือกตั้งวันนี้สนุกค่ะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเลยก็จะบอกนะ โอเคค่ะ ประชาธิปไตยในโรงเรียนก็มีนะคะ ประเทศเราแต่มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะประชาธิปไตยเราก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ อเมริกาเนี่ยเขาพัฒนามาตั้งสองร้อยปีเราเพิ่งแปดสิบปีเองนะคะนี่ประชาธิปไตยเรา นะคะ นั่นแหละค่ะ อยากมาเล่าเรื่องว่าครูอยากลง เด็กเลือกตั้งแต่ครูลงไม่ได้ นะคะ ก็หน่อยนิดนึงค่ะ กินข้าวอยู่นะคะเนี่ยออกมาพูด นะ ไปแต่แวะตลาดมาค่ะ ตลาดดอนขวางมี หมูปิ้ง ตับปิ้ง แหนมย่างพริกสดผักอะไรเงี้ยครูชอบกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่ซื้อจะสิบบาท กินไม่หมดสิบบาท <laughs> อยู่บ้านคนเดียวไม่ต้องทำกับข้าวค่ะวันนี้ค่ะ โอเคนะคะ ใครมาดูคลิปครูขอให้รวยๆค่ะ <laughs> สนุกอยู่ค่ะทำ YouTube มีช่องเหมือนเราจะมีช่องทีวีของตัวเองนะคะในครูก็ถ่ายอยู่หน้าบ้านครู ต้นไม้เยอะค่ะหน้าบ้านครูเพราะครูชอบออกซิเจนค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ